แคปชั่นกวนๆ ฮาๆ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส เราบอกซานต้าไปแล้วว่าคริสต์มาสนี้อยากได้เงิน ของขวัญวันคริสต์มาสที่เหมาะสมกับเธอที่สุด คือเราเองครับ เธอไม่เหมาะกับคริสต์มาสหรอก เธอเหมาะกับคริสต์เรามากกว่า คริสต์มาสนี้ของขวัญไม่ต้องมี เอาเลขบัญชีไปเลยค่ะ ใจก็อยากเอาถุงเท้าแขวนไว้นะ แต่กลัวซานต้าใส่ผงซักฟอกกลับมาให้ คริสต์มาสแล้วไง ส่วนใหญ่คริสไปเองทั้งนั้น จะคริสต์มาสออคริสมีก็ได้ แต่คริสแค่เพื่อนไม่เอานะ เธอไม่เหมาะกับต้นคริสต์มาส เธอเหมาะกับต้นงิ้ว คริสต์มาสนี้ไม่ขออะไรมาก ขอแค่ตังค์ในบัญชีเพิ่มก็พอ ก่อนจะเล่นมุกคริสต์มาสออคริสมี กลับไปคิดดีดีก่อนว่าเป็นอะไรกะเค้าอะ คริสต์มาสนี้ลงปล่องไฟบ้านใครไม่ได้หรอก เพราะเราอ้วน จะคริสต์มาสปีใหม่แล้ว อยากได้อะไรใหม่ๆ เช่นแฟนใหม่ ไปเดินเลือกของขวัญคริสต์มาสให้แฟนอยู่ตั้งนาน ลืมไป ไม่มีแฟน คริสต์มาสแล้วเลิกคิดมาก เปลี่ยนมาเป็นคิดเล็กคิดน้อยแทน ถ้าซานต้ามีจริง ขอถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน